โอเคครับสวัสดีครับแล้วก็เจอวงเช่นเคย คลิปนี้30หลา ตามหญ้าเห็นไหมครับตามหญ้าตามหญ้าคืออะไรครับหญ้าขาวเห็นไหมตามเหล็กเดียนลูดไปอย่างงี้ขาวเลย อันนี้ย้อนหญ้าเห็นไหมสีเขียวจะติดเห็นไหมครับแต่เวลาเล่นจริงนะก๊อฟจะไปทำอย่างนี้ไม่ได้แค่มองก็เห็นแล้วนะครับ ลักษณะนี้30หลาโปรแนะนำให้60ใช้ด้วย60โดยการว่าชิปไปแล้วเนี่ย ไม่ต้องพลิกแพลงอะไรเลยคือตำแหน่งลูกไว้ขาขวานะครับไม่ต้องไปกัดครับชิปผ่านๆลูกไว้ขาขวานะครับชิปผ่านไป นะหญ้าจะไม่ขาดไหมเพราะมันตามหญ้าแล้วก็สังเกตดูนะครับตีเข้าก้นลูกได้เลย เห็นไหมครับไปเห็นไหม สวย นะครับเพลินไป เห็นไหมครับผ่านไหมครับ ผ่านง่ายเพราะว่ามันไม่ติดไม่สวนหน้าเหล็ก เห็นไหมครับ เนี่ยง่ายๆนะครับสังเกตว่าถ้าตามหญ้าชิปง่ายมาก โดยการถึงแม้ใช้60ก็ลูกไว้ขาขวาก็ชิปผ่านธรรมดานะครับตำแหน่งลูกขาขวา ขึ้นไป60หรือ58แล้วแต่นะก็ มันไม่ค่อยสวนหน้าเหล็กเห็นไหมมันจะผ่านได้ง่าย เห็นไหมครับ ชิปง่ายๆสำหรับโปรโอ่งนะครับสไตล์โปรโอ่งนะก็ลองไปดู ชิปผ่าน เล่นง่ายที่สุดนะครับตามเบอร์ของนักกอล์ฟได้เลยตามน้ำหนัก จะไม่มีอุปสรรคเลยครับชิปแล้วผ่านไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บง่ายๆนะครับอย่าลืมครับกดติดตามโปรนะครับจะมีคลิปอะไรดีๆเยอะ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับครับผมสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ